สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่ บ้านหินโคนครับ ตำบลสะแกซำครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับมาส่งตู้ให้กับลูกค้าครับบ้านทรงไทยอย่างสวยครับด้านในก็กุผนังเป็นไม้สักทั้งหลังเลยครับนี่ครับพื้นก็ไม้สักฝ้าก็ไม้สักครับ ภาพอาจจะมีเงาบ้างนะครับแล้วก็เบลอๆนิดหนึ่งครับเพราะว่าแสงแดดส่องจากหน้าต่างเนาะ แล้วก็แสงไฟอยู่ด้านบนด้วยครับ เรามาเปิดดูด้านในครับนี่ครับด้านในของชั้น ใส่ตู้เสื้อผ้าครับตรงกลางครับ ตัวกลางก็จะเป็นชั้นแขวนและชั้นพับครับด้านล่างก็จะเป็น6ลิ้นชักด้วยกันครับ นี่ครับขนาดของตู้มีความลึกถึง60เซนครับความกว้างก็2เมตร10ครับตามขนาดที่ลูกค้าสั่งครับเพราะว่ายาวกว่านี้จะติดปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟก็ใช้ไม่ได้ครับความสูงจากล่างถึงบน2เมตร60นะครับ ด้านล่างเนี่ยครับใส่กุญแจให้ครับเป็นลิ้นชักทั้งหมดกัน6ตัวครับแถวบนนะครับใส่กุญแจให้ทุก ทั้งแถวเลยครับ3ตัวเลยครับ นี่ครับใส่รางให้อย่างดีครับ ลิ้นชักขนาดใหญ่ครับพับผ้าได้ผ้าห่มได้ครับใส่เสื้อผ้าได้หมดเลยครับใหญ่มากครับแล้วบ้านก็สวยมากครับเฟอร์นิเจอร์ก็เยอะนะครับแต่ มีของร้านต้นสักเฟอร์นิเจอร์อยู่ชิ้นเดียวนี่แหละครับนี่ครับพี่นกครับคนที่เฝ้าบ้านแล้วก็คนที่ช่วยยกครับถ้าไม่ได้พี่ๆน้องๆนะครับมาช่วยกันยกบอกเลยว่าหมดสิทธิ์ขึ้นครับเพราะว่าขึ้นชั้นบนด้วยครับแล้วก็ตู้หลังใหญ่น้ำหนักมากครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาช่วยกันยกตู้ขึ้นมาในห้องนี้ครับนี่เป็นห้องนอนนะครับเนี่ยครับ ชั้นนี้ก็พับผ้าได้เยอะเลยครับ ลิ้นชักก็เปิด ดึงออกสะดวกสบายครับเนี่ยครับพอใส่รางให้อย่างดีครับ ใส่กุญแจให้ด้วยนะครับบานก็ใส่กุญแจให้ครับแต่ส่วนใหญ่ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยได้ใช้กุญแจกันเท่าไหร่ครับแถวล่างก็เป็นลิ้นชัก3ตัวด้วยกันเหมือนกันครับเพราะว่าท่อนล่างนี่มีความสูง70เซนครับ มีทำเป็นลิ้นชักทั้งหมด6ลิ้นชักครับ ตัวกลางเป็นชั้นแขวน เป็นที่แขวนเสื้อผ้าและก็มีชั้นพับผ้าด้วยครับนะครับบานปิดเปิด2บานเลื่อนครับด้านบนก็เป็นชั้นพับผ้าเหมือนกันครับ ใส่ผ้าห่มได้ผ้านวมได้ครับด้านบนนะครับ ภาพจะเบลอสักนิดหนึ่งอย่างที่บอกครับภาพมัน กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสครับเพราะว่าแสงมัน เขาเรียกว่ามืดบ้างสว่างบ้างอะไรทำนองนี้ครับ ด้านบนก็เป็นบานเลื่อนครับแต่ไม่สามารถจะขึ้น เปิดได้ครับจะเอาของใส่ก็ต้องใช้เก้าอี้ต่อขาครับเพราะว่าสูงมากครับวันนี้ก็มาเก็บภาพถ่ายคลิปที่บ้านลูกค้าครับบ้านก็สวยมากครับพื้นก็ทำด้วยไม้สักทั้งหมดเลยครับมาถ่ายคลิปเก็บภาพให้เพื่อนเพื่อนได้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ชม